โยให้มันมีเชียจะมา เล่นเกมเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ที่ผมทรมานคนดูอีกทีแรกโอเคเดี๋ยวมาดูว่าเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ครั้งนี้ มันจะทรมานคนดูอีกหรือไม่ ถ้าไม่ทรมานผมจะขายได้เยอะนะ ประมาณ3ตาเลยทีเดียวนะครับโอ้3ตามันก็น้อย นะแต่สรุปคือมันเยอะนะเพราะคนอ้าวตาย โอเคสรุปคือมันเยอะนะ อย่าเข้าใจผิดกันเลยนะโอ้ย วันนี้ผมอยู่ในเกมชื่อเกมว่า Bed Wars Bed Wars ลืมบอกโทษทีนะครับ ใครรู้แล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ ผมก็จะไปบุกแล้ว ตึ๊ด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 ครั้งนี้ไม่บักใช่ไหมถ้าไม่บักผมจะได้ไป อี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  ตึ๊ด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  ดึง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 52น่าจะพอตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดลองเพลงตำเครือ ไปแล้วครับผม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เราสีส้มโอ้เห็นไหมต่อปุ๊บมีสีส้มปั๊บเลยนะ ปับ ตึ๊ดตึงสั่ง อาตาดีโต ส้มตำเราเซปลา ร้องเพลงน้ำมะเขืออะไรเฮ้ยมันก็ต่อได้ไม้ว่ะ ร้อย ถ้าเป็นไม้ผมขอแนะนำนะครับเอาไปกันเตียงดีกว่านะครับ ทุบยากกว่าเยอะเลย นะครับ แต่รู้สึกเขาจะไม่ไปกันเตียงผมเป็นสายต่อเร็วไง สายต่อเร็วนะครับสายต่อเร็ว นะสายต่อเร็วโคตรๆเลยเร็วตรงไหนฟะเนี่ยนะถ้าใครดูผมที่แคสในคอมนะครับก็อย่าลืมไปกดซับคลิปนั้นด้วย นะ กดซับคลิปนั้นนะครับกดซับ ตะไคร้ครับผม มีปิดซับตะไคร้ไม่ใช่ที่เป็นรูปสีแดงนั่นแหละกดไปครับผม นะครับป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 ับ แล้วเป็นสีที่มาคนแรก เอาทองวะ กลับบ่ไม่นะกลับยังไงก็ต่อทางขึ้นสิครับ จะโง่อะไรนะครับแต่สึกก็จะโง่แล้วนะครับ ทำการต่อขึ้นยังไงดี เดี๋ยวผมก็งง มาแล้วงานนี้ จริงอ่ะต่อขึ้นไงวะ ว่าตัวตายเสียดายอ่ะ ผมเสียดายนะ ปึ๊บ ปึ๊บเอาติดหัว เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยไม่ได้อ่ะ ไม่ถึงอ่ะ เขาตายดีกว่านะ ไม่ต้องห่วงทองมันเอามาใหม่ได้เพราะเราต่อมาแล้ว นะ เราไปแลกดาบไม้กันเถอะ ไปแลกดาบไม้กันเถอะ ถึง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  บอกเลยนะ stick ไม่ enchant ก็กระเด็นได้เหมือนกันจริงๆนี่เรื่องจริงใครไม่เชื่อนะครับให้ทุบหัวเลย นะใครไม่เชื่อนี่ผมไม่ทุบหัวเลย นะ ขุดผมขอขุดนี้แล้วกันนะ โอ้ยรู้สึกจะไม่บั๊กนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไร เพื่อนจะตกกันทำไมไปบุกดีมันจะมาแล้วนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยสีเขียวมาว่ะ สีเขียวมาโอ้ยบุกสีเขียวก็แล้วกันเฮ้ เว็บสายเนียนเฮ้ เว็บสายเนียน ไปแล้ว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 โว้ยไปแล้ว เพื่อนมาที่บ้าน เราเป็นเพื่อนกันนะบ้าน เข้าใจไหมเพื่อนกันนะบ้าน เพื่อนกันนะบ้าน เพื่อนกันบอกว่าเป็นเพื่อนกันเพื่อนเป็นเพื่อนกันโอ้เป็นเพื่อนกันนะ อะไรวะ ไม่ใจบ่ มึงได้มึงได้มึงโดน โดนนะมึงโดน มึงโดนนะ โดนนะมึงโดนมึงโดนมึงโดนนี่มึง แล้วเพื่อนอ๋ออ๋อเข้าใจ ฮึบไปแล้ว เพื่อนในสีเขียวมันต่อมาเบลมันฟาร์มทองได้เยอะในนั้นน่ะ สีเขียวแล้วก็สีเหลืองนะ เอ้าสีเขียวสีเขียว What the fuck หาสีเขียวแตก แต่ว่าอันนี้สีชมพู What อีสีชมพู แกมีดาบจังบนนี่จังได แกมีดาบ ไดมอนด์นี่จังไดเออมันมีเลขนี่ว่ะ ลืมเลย เฮ้ยเพื่อนเรามาช่วยแล้ว มา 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 มาช่วยเพื่อนแล้วเรียบร้อยไงชนะ บู ชนะโคตรขาดลอยอ่ะเฮ้ยไม่ขาดสิไม่ขาดนี่ผมนั้นไปวันแล้วนะ นะครับไม่ผ่านไม่ผ่านนะครับ อะไรวะสีส้มสีกู ปลอดภัยได้เพื่อนเราเป็นเพื่อนพันธมิตรกัน ฮึบกินอาหาร เจ้าหมองตะเซ็ตซี่ตะมวยพองอ้าวแหลกอ้าว อ้าวเราตายเลย ผมไม่รู้เลย ตอนตกนั้นใช่ไหมเออน่าจะตอนตกนั้นนะครับ ผมก็แปลกรู้ไหมผมไม่ตาย นะ โอเคครับ ดาบนี้มา ไปแลกชุดเกราะหน่อยปาบปาบปาบนะแล้วก็ปาบแล้วก็ปาบนี่ หล่อแล้วหล่อแล้ว นี่ แล้วเราก็ต้องไปทำการเอา เหล็กมา เอาเหล็กมาเสร็จปุ๊บแล้วเราก็มาแลกเป็นไงสายไม่หดเตียงโคตรเทพ
แม่พี่จะตัดผมนะ
ปรับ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 นั่นแหละ เป็นไง สายไม่กันเตียงเว้ยเออนี่จริงนะ ผมสายไม่กันเตียง
เรา
สีชมพูสีไหนวะ อ๋อผมเจอแล้ว
สำเภาสระอียอหญิง
สีชมพูไอ้สีชมพูมึงที่กูเดมอนแล้วจังได มึงที่กูเดมอนแล้วจังได แล้วไม่บอกว่าสีนี้โอ้ย โอเคครับผมผมรู้นะสีไหนโอเค รีบไปรีบไปบุกเพื่อน รีบไปบุกรีบไปบุกเร็ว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  เร็วรีบไปบุกรีบไปบุกเพื่อนเพื่อนเพื่อนเร็วเร็วก่อนที่มันจะมาทานเราเพื่อน เร็วเร็วเร็ว ก่อนที่มันจะมาผ่านเพื่อนเราเร็ว มันจะมาทานเราไม่ใช่แล้วมันจะมาทานเราทุกแล้ว เร็ว ก็ปับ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  นั่นแหละ
อ้าวแล้ว
ปุ๊บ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  ปับปับโอเคเพื่อนไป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 เร็วไปเร็วเร็วไปเร็วสีชมพูมันยึดกลางเร็วเร็ว
อะไรกันแน่
เร็ว เร็ว
อีกใบพอสำเภาอีกใบ
เร็วเดเร็วเดแน่จริงอ่ะแน่จริงก็เข้ามา แน่จริงก็เข้ามาแน่จริงก็เข้ามา แน่จริงปะแน่จริงเหรอฮะแน่จริงก็เข้ามาดิฮะแน่จริงก็จังได้ แน่จริงก็จังได้ เฮ้ยสีเขียวไม่หมดหรอวะ เราไปช่วยเพื่อน เราไปช่วยเราไปช่วย
กินผิด เป็น
ปุ๊บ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 นี่ตกไปซะ มึงคิดจะแดกสีเขียวเหรอ กูเก็บเองเดี๋ยวกูเก็บเองนะสีนี้ แดงหมดดีสีเขียวหมดดีสีเขียวมึงไม่มี มึงไม่มีหรอกเว้ยสีแดงมันเอามาแปะอะไรนะมึงมาขุดเตียงเขาบอกฮะตามต่อสนองตามต่อสนอง เตียงตั้งได้ฮะไปขุดเตียงแล้วได้ไง เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับของขุดเตียง เขาจะลองสิ่งตอบแทนที่โคตรจะแย่นะครับ
คุ้มภัยเพื่อนเหรอ
ปึ๊บปึ๊บปั๊บนั่นแหละ เปลี่ยนดาบเรียบร้อย มาดาบของขึ้น ของขึ้นสองเท่าตัว คุณอยากแลกเปลี่ยนโทรมาสองเท่าตัว เออโฆษณาเขาไม่จ่าย เขาไม่จ่ายนะเขาไม่จ่าย
อะไรอ่ะ
เขาไม่จ่ายนะเขาไม่จ่ายเขาไม่จ่ายนะครับ ผมก็เลยโฆษณาเขาหน่อยเพราะเขาไม่จ่าย เขาไม่จ่าย
การหยุดยุง
ปุ๊บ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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย สีหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ ใช่ไหมโอ้ดูดู
ยอ
โว้ยโว้ย โว้ยใช่ไหม โว้ยโว้ยทำไมทำไม โอ้ ไปแล้วเว้ย ไม่รู้โอ้ยถูกถูกถูก ถูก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  ถูกถูก
นี่ โอ้ย
ร้อยแต่ มันก็ขี้นะครับ
ล็อกอันนี้ไป
นี่ครับผม การใส่เกาะนะครับผม นี่เป็นไง อ้าว
โต๊ะ
อ้าว นะครับรู้สึกจะแหลกนะครับอีกแล้วขออนุญาตจะต่อคลิปครับผม
ไป
กลับมาแล้วนะครับผม กลับมาแล้วรู้สึกจะแหลกไปเมื่อกี้
เออ
นะ แหลกไปเมื่อกี้ นะเดี๋ยวเอาไปต่อเอา
วิชา
ไม่จะต่อดีกว่านะเป็นคนบริสุทธิ์ โอเคนะครับเวลาที่ผมไม่รู้นะสีอะไร เพื่อนมองหน่อยสีอะไรไม่รู้นะเดี๋ยวค่อยดูเอง ด่าไม่รู้นะด่าอะไรนะผมไม่รู้ เพราะมันไม่เหมือนสกายบอลไม่ใช่เด้ไม่เหมือนไม่พอเอ้ยเหมือนแน่ มันเป็นตัวอะไรวะ เป็นตัวอะไรวะ
ก๊อปปี้
เพลงไม่มี เพลงไม่มี ไม่ใช่เลยอ่ะ
ก็แซะ
เฮ้ยด่านนี้กันใหม่ ความลึกนู่น
หา เลือกคัสตอม
รู้สึกว่าเราจะค้างคนหนึ่งนะ
เลื่อนลงไปหน้าหนึ่งแล้วลงมา
โอเคเรา ฟาร์ม ไปนับในฟาร์มไม่ใช่ต้องรีบต่อคนแรกนะครับ งั้นเราจะไปทานสีอื่นไม่ได้นะครับ อะไรที่โคตรแย่นะครับ ถ้าเรา
แต่ง
ไม่ได้ต่อโอ้ยสีส้มอีกแล้วเฮ้ยแล้วทำไมเราสีส้มบ่อย โอ้ใช่ไหม เฮ้ยสีเหลืองดิกูมองสีส้มแต่บอดสี ทีนะครับไม่ใช่สีส้มสีเหลืองครับก็ดี
และอีกอันหนึ่งนะ
ฟึบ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 
เดียวเหรอ
ฟึบฟับฟับฟับเพลงตึ๊ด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  ตึ๊ด ตึ๊ด
กลุ่มเดิมเนี่ย
นะ เดี๋ยวนี้ว่า6 5 4 3ไม่แค่ไม่พอ เพื่อนไม่พอ ไม่พอสินะ ต้องรีบไปตรงกลางเพื่อนไม่ต้องอยู่บ้านต้องรีบไปตรงกลาง งั้นเราจะนั่นไม่ได้เพื่อน โอเคนะครับเราจะไปรีบแล้วจะไปหาสีอื่นไม่ได้เพื่อนโอเครู้แล้วสีไหนเป็นสีไหนนะครับ โอเคนะครับโอ้โห เรียบร้อยครับผม แต่เพื่อนหัวร้อนนะครับตกจะต่อเติมนิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยครับผม นะ ปรับแต่งนิดนึงที่เขาไม่จ่ายแล้วเมื่อกี้เราชนะปะชนะบ้านทางดีแหลก แหลก เมื่อแหลกแบบโคตรจะพ่อไม่แหลก ไม่ไปดีกว่านะ ผมรอแล้วผมก็ต่อไป รอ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 ก็จะไป รอสีเหลืองสีเหลือง โอ้ยโอ้ยโอเคโอเคโอเครู้แล้วรู้แล้วใครจะมาใครจะมา เขาน่าจะไม่กันเตียงมั้ง ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว ไม่โหลดอีก งานเข้าครับผม เอา เอาเหี้ย เอา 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 เอาแล้วนะ เอาย้อนกลับ อะไรวะ เพื่อน ไปสีนั้นทำไมกูบอกให้ไปเฮ้ยสีฟ้าเตียงแตก
เมย์มันไม่เปลี่ยน
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเพื่อนเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เย้สีฟ้าเตียงแตกว่ะสีฟ้าเตียงแตกครับผมนี่ครับผมดูงี้เลย นะ ไปมึงไม่ต้องเลยไอ้กูก็ต้องตายอ่ะแล้วผมก็ต้องตาย มา
ปรัชญาพ
เดี๋ยวนะอีกเกิดไหมวะ โอ้ยอีสไม่เกิด อิด คุณภาพโคตรจะแย่
เรือนอนเน
เกิดสิอิด
มาตั้งหลาย เก่า
มันบอกว่าสีวิ สีวิ สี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 
ดูทำไมนะ
สีวิสีวิ สีวิตลอดเลยมันต้องสีวิตลอด สีวิสีวิโอ้ สีวิ ทำไมฉันต้องสีวิ สีวิไปแล้วไปแล้วไปแล้วโว้ยไปแล้วเฮ้ยกระโบกระโบ ตัวสีที่ต่อมาเอาเว้ยแล้วงานนี้ ไม่บอกก็จะไปหาเขาได้ไงวะ ได้ไม่ชนะยังไงอ่ะไม่มีบล็อกอ่ะ ชนะยังไง เงินยังเหลือครับผม ต้องไปบุกทำให้เขาตายกันหมดเลย
วิชาดา
อ๋อโง่เองนะที่มาสีของผมนะ อ้าว ป้องกันหนาแน่นอนนะ มันหนาแน่นเปล่า มาดิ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  มาดิ ตอนนี้กูก็ฟาดกูก็ฟาดกูฟาดเลย กูกลับอ้าว ไปกูก็ตก อ้าว เฮ้ยสีผมชนะ โอ้ โคตรดีใจนะ เขาไม่จ่าย เขาไม่จ่ายนะเขาไม่จ่าย เขาไม่จ่าย เขาไม่จ่ายหรือสีผมแพ้น่าจะสีผมแพ้มากกว่าดีเจ มะเขือเขาจะต่อคลิป ตอนนี้ผมอ้าวเฮ้ยลืมไปเลยนะครับขอนะวันนี้ขอลาไปก่อนสำหรับใครชอบกดไลค์ชอบมากด sub นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย